ค่ะ เดินชมบรรยากาศที่นี่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี Hello Hello อ่า customer มาแล้ว
Hello
Hello
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ่าบรรยากาศยามแลงนะคะ ตอนนี้ลูกค้ากำลัง อ่า เข้ามา
แลนโรเวอร์แลนโรเวอร์
อืม
เว้ย มีหลงอะไร
กำลังว่าจะไปรับมาเธอมา
อะไร
ลูกค้าเออ
ข้าเหรอ
อ่ามารับชมบรรยากาศบรรยากาศที่นี่นะคะ บรรยากาศดีบ่พี่น้อง บรรยากาศตกลงเอ่อยามแลงนะคะ ผู้คนมากมายนะคะ ต่างคนต่างหน้าที่ มีสนุกเกอร์ให้เบิ้งอีกพุ่น ที่ทำการสนุกเกอร์นะคะ
เนี่ยเหรอ
ลูกค้า นี่แหละ นี่แหละ โทรมาเมื่อกี้ รอรับลูกค้ามาเลย อุ้ยบรรยากาศดีเอาหินมาวางสวยมากตรงเนี้ย สวยสวยค่ะ อ่า ตรงนั้นก็เป็นครัวนะคะ ตรงนั้นเป็นครัวค่ะ อันนี้เป็นครัวอาหารจีนค่ะ อาหารจีน สวยมากค่ะ บรรยากาศตอนนี้นะคะ แม่ครัวค่ะของอ๋อเดินไปดูแม่ครัวของเรานิดนึงนะคะ แม่ครัวของเรานิดนึง อ่า แม่ครัวของเราก็กำลัง อ่า เตรียมตัว แม่ครัวแกะกระเทียมค่ะ สวัสดีค่ะสาวๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่าทักทายกันเช่นกันสวัสดีค่ะอาน่าสวัสดีทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สบายดีนะคะเออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสบายดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สบายดีค่ะ เออ สวัสดีครับ เออ พ่อครัว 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 พ่อครัวกับแม่ครัวค่ะ พ่อครัวกับแม่ครัวค่ะ อ่าเขารอลูกค้าอยู่ค่ะ รอลูกค้าอยู่ค่ะ โอ้วันนี้ได้มีหินมาลงสวยมากเลย ต้องเอามาอีกค่ะ ต้องเอามาลงอีกบรรยากาศกำลังดีสวยงาม ก็พามาแวะชมอ่าสาวๆมั่งสาวๆกับหนุ่มๆที่นี่นะคะ สาวๆหมอนวดค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ My name มิตรลำพันธ์ค่ะมิตรเชียงใหม่ค่ะ
อ่า ลำพันธ์ค่ะคนนี้อีกคนค่ะ
มิตรอีสานค่ะมิตร
สวัสดีค่ะมีอีสานค่ะ
มีอีสานค่ะ บีบีกับลำพันธ์อ่า มาจากไทยเฮานะคะ มาอยู่อ่า ประเทศแทนซาเนียพี่น้องค่ะ อ่า แล้วก็ตรงนี้เพิ่นจะเป็นโต๊ะสนุกค่ะ โต๊ะสนุกเนาะเพิ่นก็เล่นกันก็อ้ายจีนอ้ายพี่จีนเล่นนำกัน ตอนนี้รอลูกค้าอยู่ลูกค้ากำลังสิลงมานะคะ อ่า บรรยากาศสวยงามของเฮานะคะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะจ้า บ๊ายบายค่ะ เขาจะไว้แค่นี้นะคะ